สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาดูคำนะคะคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด นะคะคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดเป็นคำที่อยู่ใน มาตรา เกิลหรือแม่เกิลนั่นเองนะคะ คำแรกที่เราจะมาสสะกดกัน จะเป็นคำที่ผสมด้วยสระอิ สระอิสระอิอ่านว่าอินะคะ ตัวแรกดูเลยคออีวอคิว คออีวอคิว ทออีวอทิว ทออีวอทิว ซออีวอซิว ซอโซซออีวอซิว สอเสืออ่านว่าสอสออีวอสิว สออีวอสิว นะแล้วเรามาดูตัวนี้ที่เขียนไว้แล้วคออีวอคิว ทออีวอทิว ซออีวอซิว สออีวอสิว นะดูตัวต่อไป คออีวอคิว คออีวอคิวไม่โทคิ้ว งออีวองิวไม่โทงิ้ว จออีวอจิวไม่จัตตวาตัวนี้ไม่จัตตวานะคะจิ๋ว จออีวอจิวไม่จัตตวาจิ๋ว ซออีวอซิว ทออีวอทิว นออีวอนิวไม่โทนิ้ว นออีวอนิวไม่โทนิ้ว ผออีวอผิว ผออีวอผิว วออีวอวิว สออีวอสิว หออีวอหิว หออีวอหิวไม่โท หิ้ว หออีวอหิวไม่โทหิ้ว ต่อไปดูคำสองพยางค์นะคะดออูดออูดู งออีวองิวไม่โทงิ้ว ดูงิ้ว นออีวอนิวไม่โท นิ้ว มออือมือนิ้วมือ รออยอรอย สออีวอสิวรอยสิว ผออิวอผิว ดออำดำ ผิวดำ ขอเอา เขาไม่โท เข้า ขอเอา เขาไม่โท เข้า คออิวอคิว เข้าคิว ผอพึ่ง ผออิวอผิว ปออากอปาก ผิวปาก ลองสะกดดูนะคะ